สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Kru-Ngor รสสุคนธ์ กองเกตุนะคะ ทุกเรื่องราวที่ Kru-Ngor ได้เรียนรู้เติบโตมา Kru-Ngor จะเอามาแชร์ไว้ที่นี่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อเราฟังซ้ำๆสิ่งเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในจิตของเรา และทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราฟัง Kru-Ngor หวังว่าสิ่งที่ Kru-Ngor แชร์ในวันนี้และต่อๆไปจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
แวะมาทักทายวันนี้มีเรื่องอยากจะมาแชร์จริงๆอยากแชร์เรื่องนี้มานานแล้วพอดีมีโอกาสได้สอนได้แชร์นะคะแล้วเคสนี้มันเยอะมากเยอะมากจริงๆนะคะเคสกลัวความสำเร็จ <laughs> เราได้ยินใช่ไหมกลัวไม่สำเร็จเรามีแต่ได้ยินกันนี้กลัวไม่สำเร็จค่ะกลัวไม่สำเร็จแต่มีคนในโลกใบนี้เยอะมากเป็นโรคกลัวความสำเร็จเรียกว่าโรคไปงั้นแหละจริงๆไม่ได้เป็นโรคหรอกมันเป็นแค่ความไม่รู้นะคะเป็นแค่ความไม่รู้บางอย่างในชีวิตของเรา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วคือจะไม่ได้เล่าเป็นเคสอะไรนะคะแต่แค่จะบอกว่า มันมีบางกรณีที่ Kru-Ngor สอนคน เยอะมากนะบางคนมาให้ครูโค้ชหรือมาเรียนมาเจอกันในห้องเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขาอยากประสบความสำเร็จหลายคนมากเลยนะอยากประสบความสำเร็จแต่พอไปถึงจุดหนึ่งจะทำให้ตัวเองอะ แบบไม่เอาดีกว่า สมมุติว่าตั้งเป้าอะไรไว้พอใกล้ๆเอ๊ะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันนะคะว่าใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างใครเป็นโรคแบบนี้บ้าง ทำอะไรไปพอถึงเหมือนใกล้ๆจะแบบ เหมือนจะไปแล้วไม่เอาดีกว่าถอยออกมาคือ เวลาที่ ในโลกใบนี้มันมีแค่สำเร็จกับไม่สำเร็จนะ เห็นไหมคะ คนที่ทำเนี่ยก็จะมีทางเลือก2อัน จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคนไม่ทำเนี่ยมันมีทางเลือกเดียวคือไม่สำเร็จแน่นอนถูกไหมคะทีเนี้ย วันเนี้ย ครูจะยังไม่พูดถึงกลัวไม่สำเร็จเพราะว่าอันนี้ครูพูดไปเยอะหลายอันแล้วนะคะวันนี้ครูอยากจะมาแชร์เรื่องของคำว่ากลัวสำเร็จ ตอนเอ็น Kru-Ngor เป็นไงบ้างตอนเอ็นเหรอ ตอนเอ็น Kru-Ngor ก็ อ่านหนังสือสอบตามปกติตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอ่ะเราก็ตั้งใจว่าจะอ่าน2รอบทุกอย่างทุกวิชา2รอบแล้วก็ทำทดสอบทำข้อสอบหลายๆเล่มให้มันเทสความคุ้นชินอะไรเงี้ยครูก็ทำไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสอบวันแรกนะครูจำได้เลยตอนเอ็นอ่ะสอบวันแรก กลับมาบ้านรู้สึกจะเป็นภาษาไทยมั้ง พอกลับบ้านมาแบบฉันติดแน่นอนคือเป็นคนเก่งภาษาไทยมากฉันติดแน่นอนแล้วครูได้99เต็ม100วิชาภาษาไทยจริง ปีข้อเดียวจำไม่ได้ด้วยปีข้ออะไรนะแต่ปีข้อเดียว มั่นใจมากฉันยังติดแน่นอนปรากฏมาอีกวันนึงไปทำข้อสอบภาษาอังกฤษกลับบ้านมา กูไม่ติดแน่นอนกูไม่ติดแน่นอนอย่างเงี้ยคือมันพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยไปสอบสังคมกับวิทย์กายฉันติดแน่นอนวิทยาศาสตร์กายภาพฉันแม่นมากฉันมั่นใจว่า 100% อีกวันไปสอบภาษาเยอรมันกูไม่ติดแน่นอนกูไม่ติดแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะมันดิ้นอยู่อย่างเงี้ยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากเลยแต่มีเคล็ดลับอันหนึ่งของพีทตอนนั้นที่ครูทำนะ ครูอ่ะ วาดรูปพระเกี้ยว วาดรูปพระเกี้ยวแล้วปิดไว้เลยเพราะตอนนั้นครูอยากเอ็นเข้านิเทศจุฬาใช่ไหมครูก็วาดรูปพระเกี้ยวแล้วแปะไว้ที่ คือตื่นมาแล้วเห็นที่เตียงเลยอยู่ตรงผนังแบบปลายเตียงอ่ะเห็นเลยแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดไม่ได้รู้เทคนิคอะไรพวกนี้เลยนะแต่มันเหมือนแบบ มันโตมาแล้วเรารู้ว่าอ๋อมันเป็นเทคนิคการสั่งจิตของเราเนี้ยแต่เราไม่เคยรู้ตอนเด็กๆเรารู้แค่ว่าเราอยากอยู่จังก็เลยวาดรูปไว้แล้วก็แปะแค่นั้นเองค่ะแล้วแต่ว่าไม่ใช่มีแค่แบบใจอย่างเดียวเราทำด้วยไงเราอ่านหนังสือทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้อะแล้วก็เครียดไหมก็เครียดนะโอ้ยเรื่องเล่าเรื่องเอ็นเนี่ยอย่าให้กูเล่าเลยกูเคยเล่าไปในห้องแล้วยาว มันบอกเลยว่าสนุกมากเรื่องวิถีชีวิตของครูนะคะวันนี้เดี๋ยว Kru-Ngor อาจจะแชร์ นะคะมีคนบอกว่าเคยตั้งเป้าค่ะแต่สงสัยในความสำเร็จของตัวเองคือถ้าเราสงสัยในความสำเร็จตัวเองอ่ะมันคือความสงสัยในความสามารถตัวเอง ถูกไหมคะ เวลาที่เราอ่ะกลัวความสำเร็จมันเกิดจากการที่ลึกๆอ่ะ เรารู้ว่าถ้าสำเร็จอันเนี้ย เราจะเสียสิ่งที่เราอยากได้ ถ้าเราสำเร็จอันเนี้ยเราจะเสียสิ่งที่เราอยากได้เช่น คนบางคน นะคะเคยมีนักเรียนครูคนหนึ่งเนี่ยเป็น นางงาม นะคะ แต่ต้องบอกครูสอนนางงามหลายคนนะคะไม่ต้องพยายามเดานะคะเป็นนางงามคนหนึ่งนะคะที่เคยมาเรียนกับครูแล้วก็ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่คือสวย ประกวดอะไรต่างๆนานาจำได้ว่าเขาไม่ได้ได้ที่หนึ่งนะคะคนที่เขามาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ได้ที่หนึ่ง เวลาเขาอยู่ในห้องเรียนเขามาเรียน acting เขาก็จะนั่งเรียนแบบเนี้ยนั่งแบบแล้วพอพูดอะไรก็อ๋อค่ะได้ค่ะครูค่ะค่ะครูขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนพูดอะไรก็อ๋อ มันมีลักษณะของคนอาการที่เราเรียกว่า pleaser อะ pleaser คือออห่อหมกกับทุกคนใช่กับพี่ดีกับท่านอะอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะโอเคกับแบบอ๋อค่ะแล้วทำตัวเล็กๆตัวเล็กๆแต่คือเขาเป็นคนสวยคุณนึกออกไหมแบบเขาไม่จำเป็นต้องนั่ง please ใครแต่ไม่ได้แปลว่าคนสวยต้องแบบเย่อหยิ่งเพเยอพยองไม่ใช่ก็คือปกติก็ใช้ชีวิตปกติใครพูดก็ฟังดีก็ใช่ไม่ใช่ก็เฉยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่คือเขาแบบ ได้ค่ะได้ค่ะอย่างเงี้ยตลอดเลยจนพอครูเห็นน่ะครูก็เลยแบบ ถามเขาเลยครูบอกว่าครูถามอะไรหน่อยสิ ตอนเด็กๆอะ ตอนเด็กๆเนี่ย เคยถูกเพื่อนบูลลี่ไหม เคยแบบ โดนคนบูลลี่เพราะความสวยไหม เขาก็แบบ อึกขึ้นมาบอกคุณรู้ได้ไงเขาแบบจึ๊กเลยแล้วแบบคุณรู้ได้ไงเราก็บอกว่า ลองเล่ามาให้ครูฟังก่อนหนูอาการหนูเนี่ยมันดูเหมือน คนไม่กล้าสวยอ่ะ มีอาการคนไม่กล้าสวยอ่ะ เขาแบบ หนูแล้วเขาก็ร้องไห้ให้ครูฟังเลยนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูสวยได้รับเป็นนางนพมาศนู่นนี่นี่นั่นแล้วถูกเพื่อนจับกลุ่มบูลลี่นะแล้วพอเพื่อนจับกลุ่มบูลลี่แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยความสวยมันเป็นภัยอ่ะทั้งที่เขาสวยนะใช่ไหม <coughs> เขาก็เลยต้องทำให้ตัวเองอ่ะดูแบบไม่ได้เป็นคนเก่งทั้งที่เขาเป็นคนเก่งด้วย เขาเป็นคนเก่งนะแต่เวลาเขาใช้ชีวิตเขาจะแบบ ไม่ค่ะแล้วทำตัวให้เล็กๆนั่งอยู่ในห้องเนี่ยคือถ้าไม่บอกว่าเป็น ได้ที่ประมาณได้ที่2ที่3ไม่แน่ใจนะของนางงามนะระดับประเทศนะ ดูไม่ออก คือสวยแต่ข้างในเนี่ยเขาเก็บกักตัวเองศักยภาพตัวเองไว้เพราะเขารู้ว่าถ้าฉันสวยมากเดี๋ยวคนจะนินทาฉันถ้าฉันสวยมากเดี๋ยวคนจะเกลียดฉันจะทำให้ฉันสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักก็คือการเป็นถูกรักการถูกรักใช่ไหมเขาก็เลยต้องทำตัวแบบตัวเล็กๆตัวย่อๆของตัวเองไว้แบบนี้ มันเลยทำให้เขาอะไม่กล้าไปประกวดนางงามก็ไม่มีทางได้ที่หนึ่งเพราะ subconscious ของมนุษย์หรือจิตใต้สำนึกของมนุษย์นะคะจะทำให้คุณ ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้และปฏิเสธไม่ให้คุณเผชิญสิ่งที่คุณกลัวคุณกลัว ว่าคุณไม่เป็นที่รักเพราะสมองคุณมันสั่งไปแล้วว่าถ้าฉันอะสวยฉันจะไม่เป็นที่รักฉะนั้นฉันกลัวมากเลยที่ฉันจะไม่เป็นที่รักฉะนั้น ฉันไม่ต้องสวยมากเขาไปประกวดเพราะว่ามีคนมันมีแมวมองมาจับเขาแล้วให้เขาไปประกวดอ่ะเขาไปประกวดก็คือไปประกวดเพราะคนอื่นบอกนะแต่พอไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะสง่างามขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าไม่เอาเดี๋ยวมันหน้ามันโหนกไปเดี๋ยวคนเกลียด เนี่ย แล้วมันใช่ไหมอ่ะชีวิตของเราอ่ะเราจำเป็นต้องหรี่แสงของเราเพื่อให้คนอื่นสว่างเหรอไม่คนมันมืดอ่ะมันก็มืดของมันอยู่อย่างนั้นน่ะถ้าเราไปหรี่แสงของเรามันก็พากันมืดกันไปหมดสิมืดมนอนธการยืนกันมืดๆอย่างเงี้ย ถ้าเราสว่างสิแสงสว่างของเรามันจะทำให้เขาสว่างขึ้นมาได้ด้วยนะคะแล้วมันเกิดขึ้นเยอะมากสาเหตุหลักๆก็อย่างที่ครูบอกค่ะว่ามันมาจากในอดีตของเราอะเรากลัว ที่เราจะไม่เป็นที่รักไม่ได้รับการยอมรับหรือบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ณวันที่พ่อแม่ประสบความสำเร็จแล้วเขาตีกัน พอเขารวยพอเขามีเงินปุ๊บเขาตีกันแล้วเขาแย่งมรดกกันแล้วเขาก็หย่าร้างกันเด็กฝังใจเลยอ๋อตอนแรกเราอยู่กันมาสบายอยู่กันมาแบบลำบากลำบากชีวิตเราก็ดูดีนะดูรักกันดีอ่ะทำไมพอมีเงินแล้วทำไมถึงทะเลาะกันอ๋อ เงินเท่ากับตัวโกงเงินเท่ากับทำให้ชีวิตฉันไม่ดีทำให้ชีวิตฉันไม่รอด เด็กคนนี้ซับลงมาเลยซึมซับเข้ามาในจิตแล้วพอวันที่เขาโตขึ้นจะทำกิจการอะไรพอใกล้ๆจะสำเร็จถอย หรือบางทีเกิดสภาวะที่เรียกว่าทำลายตัวเองหรือ self sabotage นะคะ self sabotage คือการทำลายตัวเองยังไงพอกำลังจะสำเร็จพอกำลังจะสำเร็จ พังตัวเองลงมาเลย ทำให้เจ๊งไปร่วมหุ้นคือหูตาจะฝ้าฟางเลยช่วงนั้นน่ะถามว่าสมองเขาคิดเหรอใครจะไปอยากคิดฉันต้องล้มเหลวนะไม่มี ทั้งหมดเกิดจากจิตใต้สำนึกหมดเลย เกิดจากข้างในของเราหมดเลยที่พอข้างในของเราปุ๊บจะสำเร็จปุ๊บ มันจะเริ่มแล้วไม่ได้เดี๋ยวสำเร็จแล้วแกจะเจ็บปวดฉะนั้นแกต้องล้มเหลวมันจึงทำให้เราเริ่มไปดึงคนที่ไม่ใช่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนมันจึงทำให้เราไปลงทุนมั่วๆแบบหลับหูหลับตาเหมือนตาบอดหูหนวกไปลงอ่ะแบบไม่ดูไม่สังเกตอะไรเลยลงแบบมั่วๆลงไปแบบนั้นน่ะแล้วก็เจ๊ง พอเจ๊งก็ฟูมฟายแต่ลึกๆ happy นะโล่ง โล่ง นะคะนี่คือสิ่งที่มันมาจากข้างในของคนที่กลัวความสำเร็จสำเร็จแล้วเดี๋ยวครอบครัวแตกแยกสำเร็จแล้ว ฉันจะไม่มีความสุขฉันเห็นแม่ไม่มีเวลาเลยตอนที่แม่รวยมากอ๋องั้นฉันไม่สำเร็จดีกว่าเดี๋ยวฉันไม่มีเวลาเหมือนแม่เดี๋ยวฉันไม่ได้อยู่กับลูกของฉันอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนได้ยินมาอีกผู้หญิง โตขึ้นมา ถ้าเกิดเก่งมากจะไม่มีแฟน นั่นนะคะพอเราไปเชื่อแบบนี้ปุ๊บตายแล้วเดี๋ยวฉันประสบความสำเร็จผัวทิ้งแน่เลยงานนี้งั้นเอาแค่นี้ละกันรักษาระดับไว้ไม่ให้มันต้องดีมาก มันเลยไปไม่ถึงไหนสักทีแล้วคนเราอะถ้าข้างในของเรามันมีหลายแรงม้าเราคือเหมือนพลังที่แบบมันพุ่งออกไปข้างหน้าทุกวัน แต่เราไม่อนุญาตให้ตัวเองพุ่ง เหมือนม้าที่มันพร้อมวิ่งอะเหมือนกระทิงที่มันพร้อมออกแล้วเอาอะไรไปกั้นมันไว้มันก็ชนชนแล้วคนที่เจ็บก็คือเรา เราทุกคนคุณที่ฟัง Kru-Ngor อยู่ตอนนี้คุณรู้อยู่ว่าคุณมีศักยภาพในตัวเองคุณรู้ ลึกๆคุณรู้ต่อให้โลกมาบอกว่าคุณไม่เก่งพ่อบอกแม่บอกพี่บอกเพื่อนบอกครูบอกใครก็ตามบอกจนวันหนึ่งคุณกลายมาเป็นคนที่บอกตัวเองว่าหรือฉันไม่เก่งอย่างที่เขาว่าวะ วันที่คุณไปฟังเสียงของชาวบ้านนะมันเจ็บนะ คนเรานะมันด่ากันมันไม่เจ็บหรอกมันเจ็บตอนที่เราไปเชื่อเขาเนี่ยแหละ พอเราเชื่อเขาปุ๊บเขาด่ามาฉันไม่เก่งฉันไม่เก่งฉันไม่เก่งปุ๊บ คุณก็เลยใช้ชีวิตตามความเชื่อนะฉันก็ไม่เก่งตามที่เขาบอกแล้ววะ เราก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เรารับมาเราเชื่อไปแล้วนี่ แล้วคุณรู้อยู่กับใจลึกๆว่าข้างในของคุณอ่ะ มันมีฉันทำได้เขาทำได้ฉันก็ทำได้ลึกๆมันมีอยู่แต่คุณไม่อนุญาต เพราะว่าคุณไปเชื่อ นะเลยทำให้เราอ่ะไปไหนมันไปแบบกักกักอย่างบางคน มีเงินแต่ก็ไม่กล้าใช้เงินเยอะเพราะกลัวเพื่อนทิ้งเพราะเพื่อนของฉันเนี่ยมันไม่มีใครแบบ ชีวิตมันลำบากกันหมดเลยแล้วมันก็ใช้ชีวิตในการก่นด่าบ่นเมาเรื่องสรรพสิ่งคือใช้เวลาของมันน่ะในการคุยเรื่องชาวบ้านน่ะไม่มาพัฒนาตัวเองพอฉันพูดเรื่องพัฒนาตัวเองเดี๋ยวเพื่อนจะรังเกียจอ่ะงั้นก็ไปเมาส์กับเขาละกันดูดิ เราต้องลดตัวเรามาให้มืดเท่าเขาเหรอใช่ไหมคะนั้นในวันนี้สิ่งที่สำคัญคือ อนุญาตให้ตัวเองอ่ะ ได้มีความสุขถ้าวันนี้เรามีความสุขแล้วใครสักคนจะเกลียดเราอ่ะเขาก็ไม่ควรเป็นเพื่อนเราอยู่แล้วป่ะ ถูกไหม อ่ะ ครูเงาะเคยเป็น ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหอยากทำไอ้นั่นอยากทำไอ้นี่แต่ไม่ทำ กลัวอันนี้มาถึงเรื่องของการไม่ได้กลัวสำเร็จนะกลัวถูกตัดสิน กลัวขี้ปากชาวบ้าน ทำให้มันเกิดขึ้นซะ ออก action ซะทำให้มันเกิดสิ่งที่มันทำให้เกิดขึ้นมันคือการกลับมา เคารพคนคนนี้แล้วให้เกียรติตัวเองก่อนอย่าไปนั่งให้เกียรติชาวบ้านในวันที่คุณยังไม่ให้เกียรติตัวเองเพราะว่าคุณจะไม่มีวันให้เกียรติใครได้จริงๆในวันที่คุณยังให้เกียรติตัวเองไม่เป็น นะ Kru Ngor คือคนคนนั้นเคยเป็นมาก่อนเคยนั่งอยู่แล้วก็แบบ คนนั้นทำได้ก็ดีเนาะแล้วเราก็รู้อยู่ข้างในลึกๆว่าเรามีศักยภาพอ่ะมันอยู่ในสภาวะแบบบึ้นบึ้นบึ้นอย่างเงี้ยแต่ไม่ไปไหนหรอกแล้วก็นั่งแล้วคุณรู้ไหมว่าการที่เรารู้ว่าเรามีศักยภาพแล้วไม่ทำ สิ่งที่ตามมาคือเราจะกลายเป็นคนที่เราไม่ชอบตัวเอง เราจะกลายเป็นคนขี้อิจฉา เราจะกลายเป็นคนที่ ขี้ตัดสินชาวบ้าน นะเพราะอะไรเพราะเราเห็นใครที่เขาทำอะไรเก่งๆหมายถึงว่าเขาทำอะไรบางอย่างออกมาเราก็จะบอกไม่เห็นดีขนาดนั้นเลย ใครเคยเป็นอ่ะไหนพิมพ์มาบอกดิ ใครเคยเป็นบอกเคยเป็น เห็นใครเขาทำอะไรที่เรารู้ว่าเราทำได้อะแต่เราไม่ทำนะแต่เราไม่ทำแล้วเราก็นั่งมองแล้วเราก็บอกว่า ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ใครเคยเป็นพิมพ์คำว่าเคยเป็นทีครูนี่เคยเป็นเลยเห็นใครที่เขาทำดีปุ๊บใช่ไหมทำไม่ใช่ทำดีนะแค่เขาลงมือทำไอ้เราเนี่ยไม่ทำหรอกปากดีนะไม่ทำรู้หมด ไม่ลงมือ นั่งอยู่ไปแล้วก็มอง ไม่เห็นดีขนาดนั้นเลยโอ้โห มันใช่ไหมคนแบบนี้มันใช่ไหมไอ้เงาะเอ้ยเห็นไหมคะหนึ่งเราจะกลายเป็นคนตัดสินชาวบ้าน สอง เราจะกลายเป็นคนอิจฉาในวันที่คนหนึ่งทำสำเร็จเราก็จะรู้สึกเราตัวเล็กลงมาด้วยว่าเขาเก่งเนาะ เขาเก่งเนาะ เห็นไหมคะ ครูเคยเป็นครูเนี่ย ก่อนที่ครูจะมาทำไลฟ์เนี่ยนะ ก่อนที่ครูจะมาทำไลฟ์เนี่ย ตอนนั้นครู ประมาณ5 ปี 6 ปีมันครูจำไม่ได้นะ ครูก็เป็น acting coach ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะก็คือถ้าพูดถึงในวงการโฆษณาก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปละในยุคนั้นก็คือ top 3 มันต้องมีเราอยู่ในนั้นอะในวงการภาพยนตร์นี่ก็ สบายเลยหนังแต่ละเรื่องเราก็100 ล้านทั้งนั้นนะทำโค้ชเรื่องไหนก็นักแสดงแจ้งเกิดหมดโอ้โห อีโก้มันค้ำคออย่างนี้ วันหนึ่ง อยากที่จะทำไลฟ์ขึ้นมา อยากที่จะทำออนไลน์ขึ้นมา ไม่ทำ ไม่ยอมทำเพราะอะไร เพราะกลัวขี้ปากชาวบ้าน เพราะที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบตัดสินคนอื่นตลอดเวลา เรานั่งมองนะครูเงาะนั่งมองคนที่เขาทำสมมุติเขาทำไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยทำอะไรออกมาก็ลองกล่องแก่งอะไรก็ไม่รู้ คนดูเขาประมาณสักหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะครูเงาะดูเขาปุ๊บครูเงาะก็แบบ อะไรวะ เห็นไหมครูเงาะตัดสินเขานะครูเงาะตัดสินเขาปกตินะครูเงาะบอกให้ทุกคนรู้เลยที่เราฟังกันอยู่ตอนนี้ทุกคนตรงนี้ก็ตัดสินชาวบ้านเป็นเรื่องปกติมันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์แต่เราต้องมีสติรู้ แต่ก่อนเราทำตามสัญชาตญาณแต่เราเป็นมนุษย์เราไปได้เหนือสัญชาตญาณเราเป็นสัตว์ประเสริฐ ตอนนั้นอ่ะครูก็หันไปดูเขาแบบอะไรวะทำไลฟ์อะไรเนี่ยไก่กามากเลยคือแบบบางทีสวัสดีค่ะ ลูกชิ้นอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็แบบฉันอยากรู้ไหมลูกชิ้นอร่อย ประเด็นคือไม่อยากรู้แกก็เปิดผ่านไปสิเงาะไม่ใช่เรื่องของแก เขาอยากทำมันเป็นความสุขของเขา มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของแกเงาะแต่วันนั้นคิดไม่เป็นพอเห็นเขาเป็นแบบนี้เราก็ไปตัดสินเขาเผลอใจปากไม่ได้พูดหรอกใจมันปุ๊บไปเลยอะไรวะไม่เห็นน่าสนใจ พอเราไปเห็นคนที่เขาทำเก่งๆโอ้เก่งว่ะ เก่งว่ะโอ้เห็นไหมพอเขาเก่งว่ะเก่งว่ะตัวเราค่อยๆเล็กลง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 เขาเก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะเราก็ไกลขึ้นไกลขึ้นจากเขาเห็นไหม วันหนึ่ง ครูก็ ไปสมัครเนี่ยเพจครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตุเนี่ยครูเงาะสมัครไว้ คนติดตามณตอนนั้น ประมาณ 5,000 คนถ้วน 3,000 เพื่อนทั้งนั้น นะคะเราเป็นคนเพื่อนเยอะนะ connection เยอะต่างๆนานาก่อนหน้านั้นก็สอน AF มีคนมาติดตามเล็กน้อย 5,000 ถ้วนค่ะก็เปิดไว้ไม่ active อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยจนกระทั่งวันหนึ่งครูเงาะไป คลาสหนึ่งคลาสที่เป็นคลาสเรื่องการหา passion นะคะ The Passion Test เนี่ย อันนี้เป็นคลาสนี้แล้วครูเงาะก็ซื้อลิขสิทธิ์คลาสนี้มาสอน เรียบร้อยแล้วเพราะครูเงาะได้อะไรดีๆจากในคลาสนี้เยอะมาก ครูเงาะเข้าไปทำการทำ passion test หาว่าอะไรคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเรา หนึ่งในเป้าหมายของครูคือเราต้องการเผยแพร่เราต้องการเป็นประโยชน์กับแผ่นดินน่ะ เป็นประโยชน์ต่อการเกิดมาครั้งนี้ของชีวิตเราอ่ะเราอยากช่วยเหลือคน เป็นหนึ่งใน top 5 ของเป้าหมายในชีวิตครู ปรากฏว่ามีคนหนึ่งอยู่ในคลาสเนี่ยเขาก็เดินมาหาครูเขาก็รู้ว่าครูเป็นโค้ชตอนนั้นครูก็เป็นโค้ชแล้วเริ่มเป็นละ เขาก็มาขอคำปรึกษากับครู ครูก็ให้คำปรึกษาเขา นะ แล้วในขณะที่ครูให้คำปรึกษาเขาปุ๊บเขาก็บอกเขาก็น้ำตาไหลออกมาเลยนะแบบครูแบบขอบคุณ Kru-Ngor มากเลยนะคะแบบ มันดีมากเลย Kru-Ngor หนูอยากให้ Kru-Ngor ทำไม Kru-Ngor ไม่ไลฟ์มั่งอ่ะเขาพูดคำนี้นะ เนี่ยทำไม Kru-Ngor ไม่ไลฟ์คนที่เขาอยู่ที่อื่นที่เขาไม่มีโอกาสมาเรียนกับ Kru-Ngor เขาจะได้มีโอกาสเรียนกับ Kru-Ngor ไง พอเราฟังปุ๊บแบบมันเหมือนถูกตบหน้าแรงๆเลยนะวันนั้นน่ะ ไหนละเองเงาะไหนเองบอกเองอยากช่วยคน วันนี้เองได้ทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย ทำไมเองไม่ออกไปช่วยคนอื่นอ๋อเพราะเองติดอีโก้ อีโก้คือกูถูกดูถูกไม่ได้เพราะมึงไปดูถูกคนอื่นเขาไว้ไง เข้าใจยังเราเนี่ยไปตัดสินคนอื่นเท่าไหร่เราสร้างคุกขังตัวเองมากเท่านั้น ครูเงาะไม่กล้าทำไลฟ์เพราะกลัวถูกคนอื่นมาตัดสินไหนอะไหนห่วงคนอื่นไหนรักคนอื่นแล้วทำไมเองห่วงแต่ตัวเองตอนเนี้ยเองไม่ได้ห่วงเขาจริงนี่หว่าถ้าเองพูดอย่างนี้แล้วเองไม่ทำอะใจตอนนั้นมันคุยกับตัวเองแบบนี้เลยนะไม่แน่จริงนี่หว่าไม่ใช่คนจริงนี่หว่าคุยกับตัวเองแบบนี้ เองบอกว่าเองกลัวว่าทำไปแล้วเองจะไม่มีประโยชน์อันนี้ครูคุยกับตัวเองนะ คนอื่นที่เก่งๆเขาเยอะแยะเฮ้ยในโลกเนี้ยมนุษย์ทุกคนจำไว้เลยนะคะถ้าวันนี้คุณอยากทำออนไลน์ทำอะไรต่างๆนานานะ เราทุกคนมีคนที่ติดตามเรามีคนที่อยากติดตามเราเสมอ ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองจริง เราทุกคนมีตลาดของเราเองไม่ต้องไปแข่งกับตลาดใครสร้างตัวตนของเราขึ้นมาให้ได้เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาจริงๆเราทุกคนจะมีตลาดของเราเองวันนั้นน่ะครูมัวแต่เอาตัวไปเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่ากับคนที่ด้อยกว่าเราก็คิดว่าถ้าเราทำเนี่ยเดี๋ยวคนจะมาดูถูกเราเก่งกว่าเดี๋ยวคนก็จะมาว่าว่าเราทำไม่ถึง จึงทำให้ครูไม่ทำอะไรวันที่ครูชัดเจนกับตัวเองว่าฉันจะทำมันไปเพื่ออะไรครูถามตัวเองเลยว่าเฮ้ย แกมาให้เว้ยแกไม่ได้มาขอ แกไม่ได้มาเพื่อให้เขามาบอกว่าแกดีหรือแกเก่ง วันนี้สิ่งที่แกมีไปเป็นประโยชน์แล้วแกเห็นว่ามันดีกับชีวิตแกแชร์ซะ บอกคนอื่นซะเล่าซะ ทันทีวันนั้นครูตัดสินใจเลย ครูทำไลฟ์เลย ทำไลฟ์โดยการที่หลังจากวันนั้นคือครูไปที่ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วครูกลับมาแล้วก็สอนกันนอนกำลังสอนอยู่เด็กๆก็ถาม Kru-Ngor ไปปฏิบัติธรรมมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย Kru-Ngor ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ตั้งกล้องเลยแกไลฟ์เป็นไหมตอนนั้นครูก็ยังไลฟ์ไม่เป็นนะครูก็บอกว่าไอ้ไลฟ์นี่มันตรงไหนวะ เด็กมันก็บอกนี่ไง Kru-Ngor นี่เดี๋ยวหนูไลฟ์แล้วบอกเองถ่ายนะเดี๋ยวครูเล่าให้พวกเองฟังว่าครูไปปฏิบัติธรรมมาไงมันดีมากแกฉันอยากให้พวกแกรู้มาก แล้วครูก็เล่าให้เด็กๆฟัง ประมาณ10 กว่านาทีไลฟ์เสร็จปุ๊บครูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนดูกี่คนเห็นยัง คนเราอยากจะสำเร็จจงโฟกัสในการทำเหตุ ฉันทะพอใจในการทำเหตุกิเลสพอใจเมื่อได้ผล ที่ผ่านมามันคือกิเลสนำ อยากทำได้ดีอยากดีกว่าคนนั้นคนนี้นี่มันเสียเวลาชีวิตมากเลยวันนั้นครูไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะดูกี่คนครูขอทำเหตุของครูให้มันดี ครูโชคดีหนึ่งอย่างครูมีความเป็นนักเล่าเรื่อง ครูก็เล่าเรื่องของครูออกไปว่าวันนั้นครูไปทำงานเรื่องอย่างเงี้ยดีมากเลยแกดูนี่นี่นั่นนะคะ แล้วตั้งชื่อหัวข้อตอนตั้งชื่อหัวข้อครูยังไม่ได้ตั้งเองเลยครูให้เด็กนักเรียนที่อยู่นั้นตั้งให้ครูบอกตั้งหัวข้อว่าอะไรดีวะเขาให้ตั้งไตเติ้ลอะตั้งหัวข้อแคปชั่น เด็กมันก็คิดให้ เอาอันนี้ไหมครูเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหม มันบอกว่าเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมแล้วบอกดีดีดีอันนี้ดี มันก็ตั้งไปเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหม โป๊ะกดโพสต์ไปครูก็ไปทำงาน ไม่ได้สนใจอะไรเลย เวลาผ่านไปปุ๊บ5 วัน เด็กในออฟฟิศวิ่งมา Kru-Ngor เพื่อนหนูว่าแชร์คลิปนี้ที่ Kru-Ngor อัดวันนั้นด้วยเราบอกเลอะเลอะเลอะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเด็กบอกครูดู ล้านวิวแล้ว และครูเข้าไปดูคือครูทำแล้วครูทำเหตุจบแล้วครูไม่ได้เช็คผลเลยด้วยซ้ำตอนนั้นคือไม่ได้คิดจะทำอะไรที่มันแบบเช็คผลเลยอ่ะเราทำเหตุจบคือจบไงปรากฏพอมาดูผลน่ะ คนน่ะแท็กเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเพราะว่าครูพูดเรื่องกัลยาณมิตรครั้งนั้นนะครูจำได้เขาก็แท็กเพื่อนมาเลย มึงคือกัลยาณมิตรของกู แกคือกัลยาณมิตรของฉันโชคดีจังที่มีแกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกโหครูกระจ่างเลยคำว่ากัลยาณมิตรหนูรู้เลยไอ้ที่หนูคบอยู่ทุกวันนี้แม่งไม่ใช่มิตรเป็นศัตรูอะไรเงี้ยคนก็จะเขียนมาอย่างเงี้ย ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ Kru-Ngor ไปที่สนามบิน ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้นจะไปขึ้นเครื่องไปไหนสักที่ ระหว่างทาง มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนขายของอยู่ในสนามบินวิ่งมาหา Kru-Ngor พี่คะพี่เรียกเราพี่พี่ พี่พี่พี่คนนั้นใช่ไหมพี่ที่พูดเรื่องเพื่อนใช่ไหม เขาไม่รู้จัก Kru-Ngor ด้วยนะ ตอนนั้น Kru-Ngor ยังไม่ทำรายการซูเปอร์เทนเลยคือไม่มีคนไม่ได้คือเต็มที่ก็รู้จักเพราะว่า เคยทำ AF ซึ่งมันเป็นตลาดเล็กคนไม่ได้รู้จักเราเยอะอย่างทุกวันนี้ ตอนนั้นคนไม่รู้จักเราก็วิ่งเข้ามาบอกพี่พี่พี่คือคนทำคลิปเรื่องเพื่อนใช่ไหมเราบอกใช่ค่ะใช่ โอ้พี่หนูชอบมากหนูขอบคุณมากเลยพี่พี่รู้ไหมหนูกำลังลังเลกับชีวิตหนูเลยวันหนูฟังคลิปพี่ มันทำให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูเลยหนูตัดสินใจเลยว่าคนแบบไหนที่จะให้อยู่ในชีวิตคนแบบไหนที่หนูไม่เอาอีกต่อไปแล้วอะพี่หนูขอบคุณมากแล้วมันโล่งมากเลยพี่ พอครูได้ยินวันนั้นอะ มันเหมือนสมองมันแบบ มันคือคำถามที่เราถามตัวเองเลยว่าง้อมึงไปไหนมา เสียเวลาเสียเวลากับอะไรเสียเวลากับนั่งคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงเสียเวลามากเลย ทั้งที่เขาพร้อมที่จะรักเรามนุษย์โลกพร้อมที่จะรักเราถ้าเราหยิบยื่นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเขาเราไม่ต้องรอให้เขามารักเราหรอก เรารักตัวเองหรือยัง เรารักคนคนนี้หรือยังเราเห็นคุณค่าของเขาเราเห็นเป้าหมายในชีวิตเขายัง ถ้าเราเห็นเป้าหมายในชีวิตของเราแล้วอะ เป้าหมายของเราคืออะไรทำตามสิ่งนั้นซะเป้าหมายของครูคือการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนครูก็ทำตามหน้าที่ของครูไปนะเหนื่อยก็ทำไม่เหนื่อยก็ทำมันคือสิ่งที่มันเป็นหน้าที่แห่งชีวิตถ้าวันนี้เป้าหมายของคุณคุณอยากขายของออนไลน์ เป้าหมายของคุณคือเฮ้ยลูกได้มีชีวิตที่ดี ใช่ไหม <coughs> คุณอยากทำ vlog ของคุณเป้าหมายของคุณคือได้ทำงานที่คุณรัก มีอิสรภาพในชีวิตของคุณใช่ไหมได้สร้างงานที่ทำให้เรามีความสุขในการทำงาน นี่คือเป้าหมายในชีวิตของคุณ แต่คุณมัวที่จะยอมทิ้งเป้าหมายของคุณเพียงเพราะไปฟังเสียงในหัวตัวเองด้วยนะไม่ใช่เสียงคนอื่นเพราะเสียงคนอื่นจริงๆเขาอาจจะไม่ได้พูดก็ได้ไอ้ที่เราได้ยินมันเราพูดเองหรือต่อนะต่อให้เราทำแล้วไม่ work แล้วมีคนมาเมาส์เรา เขาไม่ใช่สาระในชีวิตเราป่ะ ถูกป่ะ เขาไม่ใช่สาระในชีวิตเราเพราะสาระในชีวิตเราคือเราทำสิ่งนี้เพื่อใคร นะฉะนั้นวันนี้ใครนะ <coughs> ใครที่อยากทำ ไลฟ์ใครที่อยากแล้วมันเป็นโลกของโอกาสมากๆ <coughs> มันเป็นโลกของโอกาส คุณต้องรู้นะว่าวันนี้ยูทูบเบอร์เกิดขึ้นทั่วโลก ในประเทศไทยก็เกิดขึ้นเยอะมากแต่ยังถือว่าเป็นจำนวนน้อย คุณรู้ใช่ไหม อยาก คุณรู้ใช่ไหมว่าในยูทูบเบอร์ในประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นจำนวนน้อยแปลว่าเรากำลังอยู่ในโอกาส ในการสร้างตัวเองในการ สร้าง เพจของตัวเองในการสร้าง YouTube TikTok หรืออะไรโลกออนไลน์ ล่าสุดที่ครูสอนกล้าหน้ากล้องไปเด็กเนี่ยโอ้โหสร้างตัวเองกัน follower เป็นแสนๆนะบางคนบอกครู follower หนูไม่เยอะแต่ยอดขายหนูเกิด หลังจากที่หนูทำอ่ะยอดขายหนูขายได้มีเด็กคนนึงเอาขนมมาให้ครู แล้วมันก็บอกว่าครูไม่ต้องโฆษณาให้หนูนะทุกวันนี้ทำไม่ทัน เห็นยัง ในวันนี้อย่าตัดขาตัวเองอย่าตัดโอกาสตัวเองเพียงเพราะว่า คำพูดหรือความคิดของคนอื่นที่สำคัญคืออีความคิดของตัวเราเนี่ยที่มันดักทางเรา
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ Kru-Ngor รสสุคนธ์ กองเกตุมาเติบโตด้วยกันนะคะ